สวัสดีค่ะ อี พี นี้ใครกำลังหากระเป๋าที่สวยหรูดูดีมาพร้อมกับสายนะคะ และที่สำคัญเลิกผลิตแล้วด้วย รอชมคลิปนี้เลยนะคะ
ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะตันก็หยิบเป็นกระเป๋าของ Louis Vuitton มารีวิวให้ดูกันค่ะ วันนี้รุ่นที่ตันหยิบมานะคะ เป็นรุ่นที่เลิกผลิตไปแล้วนะคะ แล้วก็บอกเลยว่า detail ของใบนี้น่าใช้มากๆเลย น้องคือรุ่น Kensington นั่นเองค่ะ ใบนี้ลาย Damier นะคะ เป็นลายที่ตันชอบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าลาย Damier เป็นลายตาราง เป็น signature เลยของ Louis Vuitton นะ แล้วก็ใช้ง่าย เพราะว่า Damier เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับตัวหนังสีน้ำตาลนะคะเนี่ยตรงที่จับของเขานะ จะเป็นหนังสีน้ำตาลซึ่งมันใช้ง่ายนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับอะไหล่สีทองนะคะ สวยทุกชิ้นนะคะ สีทองวิ้งเลยนะคะ ตรงฐานเขาเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าอย่างที่ตาลบอกใครเคยชมคลิปของเราเนี่ย ตาลพูดหลายครั้งเลยว่าถ้ารุ่นไหนที่มันเป็นมุมอะไหล่แบบนี้นะคะ สี่มุมมาแสดงรู้ว่าได้เลยนะคะว่ามันเป็นรุ่นที่ออกช็อปมาแพงมากๆเลยนะคะ แล้วก็คือเขาทำมาสวยหรูมากๆจริง ด้านมุมเนี่ยเป็นอย่างนี้นะคะ มุมสวยนะคะ คือลาย Damier เนี่ยมันเป็นสีน้ำตาลเนาะ มันใช้ง่ายแล้วก็เข้าง่ายกับทุกลุคเลยนะคะ ให้ความแบบสวยหรูแล้วก็มาพร้อมกับ detail ตรงนี้เป็นตัว V นะคะ สวยมากๆ ที่สำคัญที่ตันชอบเนี่ยใบนี้จุได้เยอะมากๆเลยนะคะ ให้ดูด้านบน ด้านบนจะเป็นแบบนี้นะคะ นอกจากจะมีตัวช่องซิปแล้วเนี่ยเขายังมีช่องที่ สาวๆหลายๆคนคงจะชอบอะไรที่แบบว่าสามารถใส่ลงไปได้เลย อย่างเช่นตันก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบแบบล้วงเข้าไปได้เลยแบบนี้ ส่วนถ้าตรงไหนชิ้นชิ้นไหนที่มันเป็นของที่แบบว่าเออเราอยากจะใส่ในช่องซิปกลัวมันร่วงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ใช้บ่อยก็จะมาใส่ในช่องซิปแทนนะคะ คือใบนี้เขาทำตัว ช่องเนี่ยแบ่งมาให้ถึงสาม part เลยนะคะ ซึ่งก็มีด้านหน้าก็จะเป็นช่องแบบยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นช่องซิปเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องยาวเหมือนกับด้านหน้าเลยนะคะ ซึ่งไอช่องสองช่องตรงข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเนี่ยมันสามารถใส่ iPad ได้เลยนะ เดี๋ยวตอนจะลองใส่ iPad ให้ดูนะ นี่ นี่นะคะ สามารถใส่ iPad ได้เลย ซึ่งมันใส่ได้ทั้งสองด้านเลยนะ อันนี้เดี๋ยวใส่ในช่องด้านหน้าให้ดูนะคะ นี่ใส่ได้เหมือนกันทั้งสองด้านเลย ซึ่งดีมาก แล้วก็สายของเขานะคะที่ให้มาจะเป็นสายแบบนี้ค่ะ ก็คือเป็นสายสีน้ำตาลแบบเดียวกับตรง handle เลยนะคะ ซึ่งอันนี้ที่ให้มาเขาจะเป็นสายสองท่อนนะคะ แบบนี้ ซึ่งสายมันดูใหม่มากเลยอะมันไม่ค่อยได้ใช้นะคะ แล้วก็อันนี้เขาจะสามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะ ซึ่งปรับได้ห้าระดับนะ นี่ แล้วก็แน่นอนว่าตรงตะขอนะคะอันนี้ตะขอมันก็จะเป็นสีทองนะคะ ยังวิ้งวิ้งอยู่เลยอะ ให้ดูตรงอะไหล่คือเงาทองมากๆนะคะ เราจะมีเฟดนิดเดียวนะคะ ตรงอะไหล่ชิ้นนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นจุดที่แบบใช้งานบ่อยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูด้านในเลยดีกว่านะคะ ข้อดีของใบนี้คือเขาทำตัวซิปเนี่ยมาถึงด้านข้างเลยนะ แล้วก็มีตัวหัวซิปเนี่ยเป็นไซส์ใหญ่นะคะทำให้เราจับได้สะดวกมากๆ แล้วก็ให้มาถึงสองตัวทำให้เวลาเราใช้งานนะเรารูดง่ายมากเลยนะคะ ช่องด้านในมันจะเป็นช่องแบบกว้างๆเลยนะคะ ใส่ของได้เยอะมากนะ แล้วก็จะมีช่องแบ่งมาให้ด้วยนะคะ อันเนี้ยฝั่งนี้จะเป็นหนึ่งช่องยาวนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นช่องอ่าแบ่งครึ่งกันมาสองช่องนะคะ ใบนี้ปี สองพันสิบหก นะคะ ยังไม่เก่าเลย แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอก มันเลิกผลิตไปแล้ว ใครที่ชอบ detail ในการใช้งานที่มันแบบจุได้เยอะๆนะคะ แล้วก็สวยหรูใช้ง่ายใช้สะดวกเนี่ย ใบนี้ตันแนะนำมากๆเลยนะคะ เวลาใช้งานเนี่ยเราสามารถที่จะคล้องมือแบบนี้ก็ได้ จะถือก็ได้ หรือว่าเราจะใช้สายเนี่ยเกี่ยวสะพายไหล่ก็ได้เหมือนกันค่ะ ในส่วนที่เราจะเอาไว้สะพายเนี่ยมันคือตรงนี้นะคะ เอาเกี่ยวได้ตรงนี้เลย แข็งแรงทนทานนะคะ ใช้ต่อได้อีกยาวๆเลยสำหรับรุ่นนี้ ก็ถ้าหากว่าใครอยากจะเป็นเจ้าของนะคะ รุ่นนี้ Kensington สามารถทักไปขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line at White Brandname นะคะชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะหน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ กด follow ให้กับ Instagram ของร้าน White Brandname ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ